ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนอะก็กลับมาเจอกับปื้ดกันอีกแล้วนะ อ่า ก็นะ ในที่สุดวันนี้ไคจู universe ก็ได้อัปเดตมาสักทีนะนั่นคือ Rose Biollante นั่นเองนะ ก็จะเป็นร่างที่หนึ่งของ Biollante นะ ก็ไคจู universe ก็จะทำเป็นไคจูแยกออกมานะ ส่วนประวัติ Biollante เราก็ทำไว้แล้วนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะ <laughs> แล้วก็น่าจะเป็นการต้อนรับ remodel Biollante ด้วยแหละนะ โอเค จะมีอะไรบ้างอัปเดตนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ไป
ใครไม่มาแต่ MARU SHOP บริการร้านเติม Robux แบบ gift card มีบริการจำหน่ายผลปีศาจทั้ง Blox Fruits และก็ King Legacy ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีบริการเติม game pass ทั้ง Blox Fruits King Legacy ที่จะเติมเกมอนิเมะแอดเวนเจอร์ก็สามารถหาซื้อจับจองได้ที่ MARU SHOP ใครสนใจลิงก์ด้านใต้เลยครับ
คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ
โอเค แล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณน้อง เอส เอ็น พี President ด้วยนะ ที่ให้รหัสเรามารีวิวนะ <laughs> เราฟาร์มไม่ทันนะ อ่า ซึ่งตัวนี้มันมีความพิเศษคือต้องมีเลเวลร้อยเนี่ย จะมี skill เพิ่มเข้ามานะ อ่า ซึ่งเราก็ฟาร์มไม่ทัน โอเค เรามาดูดีกว่าว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะ ก็อัปเดตนี้มีชื่อว่า ห้าจุดสี่สองศูนย์ Rose Biollante นั่นเองนะ ก็เป็นการเพิ่ม Rose Biollante เข้ามานะ อ่า แล้วก็ซ่อม bug นะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดู Rose Biollante เลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะ ชอบมีคนถามปื๊ดมาว่า วิธีการได้ตัวนู้นตัวนี้นะมันทำยังไง ปื๊ดก็คอยบอกอยู่ในคลิปนะ <laughs> ทำไมไม่ดูกันให้จบนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเนี่ยปื๊ดไล่ยาวแค่นี้นิดเดียว ไล่แค่ส่วนสูงเอง แล้วก็บอกเงื่อนไขในการได้แล้วนะอ่าทำไมไม่ฟังหรือไม่ดูกันก็ไม่รู้นะ อันนี้ปื๊ดก็ไม่เข้าใจ มา โอเค นอกเรื่องมาเยอะละ มา ส่วนสูงอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรนะ ยาวไม่บอกนะ น้ำหนัก หกหมื่น ตันนะ อ่า เงื่อนไขในการได้ก็ต้องมี สองหมื่นห้าพันห้าร้อย G Cell นะ แล้วก็เลเวล สามสิบ โชวะไกแกนนั่นเองนะ ก็คือไกแกนตัวเขียวๆนั่นเองนะ อ่า นะ เลือด rate อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ทับเต็มอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะ ชาร์จนะ rate อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม เต็มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม เหมือนกันนะ ความเร็วในการเดิน สิบห้า ความเร็วในการวิ่ง ยี่สิบ ความเร็วในการว่ายน้ำ หกสิบ นะ มา เรามาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่า skill ที่หนึ่งเป็น type melee นะ กิน mana ไป สิบ นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะ ถ้าเต็มอยู่ที่ ห้าร้อย นะ duration cooldown อยู่ที่ สอง นะ attack ศูนย์จุดแปด นะ skill ที่สองเป็น type melee นะ กิน mana ไป สิบสองจุดห้า นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า อัพเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า duration cooldown สองจุดสองห้า attack หนึ่งจุดห้า skill ที่สามเป็น type melee เหมือนกันนะ กิน mana ไป สามสิบ นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อย ทับเต็มอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ duration cooldown สิบห้า attack หนึ่งจุดห้า skill ที่สี่เป็น type melee เหมือนกัน กิน mana ไป สามสิบ นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ทับเต็มอยู่ที่ เจ็ ร้อยยี่สิบห้า Duration Cooldown สิบห้า Attack สาม skill ที่ ห้า เป็น Type Custom นั่นเองนะ เป็น Type ที่เอาไว้ buff นั่นเองนะ กิน mana ไป ยี่สิบห้า damage เริ่มต้น ศูนย์ อัพเต็ม ศูนย์ Duration Cooldown สิบสอง Attack ยี่สิบ นะ อ่า แล้วเป็นค่าคำรามละ เครดิตนะ ทำโมเดล by จาเมลนะ rig กระดูก by เฮอริเคน animate by ซูไดโนแมนนะ ก็เป็นคนที่ไม่คุ้นหน้า สองคนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า ไป โอเค แล้วก็มาอยู่กันที่ฟลอริดาแล้วนะ กับสถานที่ที่เราไม่ได้มารีวิวตรงที่นี่นานนะ นี่ก็จะเป็นโมเดลของ Rose Biollante นะ ถือว่าเท่มากนะเอ้ย มีกัดกันด้วยแอนิเมชันก็จะมามานี้นะ มีละอองเหมือนกดออกมาจากปากด้วยนะ ทะเลาะกันด้วย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ มาเรามาดูแอนิเมชันในการเดินกันดีกว่า อ่าแอนิเมชันในการเดินก็จะประมาณนี้นะแอนิเมชันในการวิ่ง อ่า ก็จะเป็นเหมือนการเดินไวขึ้นนะอืม โอเค เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำกันดีกว่า อ่า นี่ก็จะเป็นตอนอยู่เฉยๆใต้น้ำนะ อืม ก็จะมีการใช้ลาก <laughs> ลาก อ่า ขยับตีน้ำไปด้วยนะ แล้วก็ใช้หนวดตีน้ำไปด้วย แล้วถ้าเป็นว่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> การขยับตัวเหมือนแมงกะพรุนเลยนะ <laughs> โอเค ก่อนเราจะไปดู skill นะ ก็จะมี skill พิเศษนะ มี V กับ P นะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ เรามาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่า skill ที่หนึ่ง ปึ๊บ อ่า เป็นการฟาดเถาวัลย์นะ skill ที่สอง อ่า เป็นการกัดนะ skill ที่สาม อ่า ก็จะเป็นการ dash พุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็กัด กัด กัดเป็นจังหวะนะ มา งั้นเดี๋ยวเราลองมาดู อ๋อ skill ที่สามก็จะเปลี่ยนด้วยนะ อ่า เป็นหมุน เป็นเบเบดเลยนะ อ่า ถ้าเราใช้ skill ที่สามไปรอบนึงแล้วนะ แล้วถ้าเราใช้ combo หนึ่งกับสองล่ะ อ๋อ ถ้าเราใช้ combo หนึ่งกับสอง skill ที่สามมันจะ มันจะล็อกเป็น skill ที่สามทันทีนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ skill ที่หนึ่งกับที่สองมันก็จะเป็น อ่า skill ที่เอาไว้ dash ไปข้างหน้านะ หรือถ้าใช้ skill ที่ dash ไปข้างหน้าปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็น skill ที่หมุนเป็นดาวกระจายเมื่อกี้นั่นเองนะ ประมาณนี้ มา skill ที่สี่ อ่า ก็จะเป็นการ buff นะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนดอกไม้ขึ้นบนหัวด้วยนะ สิบสาม วินะ ก็จะโจมตีแรงขึ้นประมาณนั้นนะ มา เรามาดู skill V กันดีกว่า ปึ๊บ อ่า ก็จะมีเพียบเลยนะ อีกหลาย skill ด้วยเลยนะ <laughs> ใน skill V นะ มาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่า อ่า เป็นการสร้างกำแพงต้นไม้ขึ้นมานะ บังข้างหน้านะสำหรับ skill ที่หนึ่งใน skill V นะ skill ที่สองใน skill V อ่า ก็เป็นการสร้างดอกไม้ขึ้นมานะ น่าจะเป็นทำให้ศัตรูช้าหรือติดพิษขึ้นด้วยนะ ถ้าเดินในดอกไม้ของเรานะ ถ้าปื๊ดข้อมูลผิดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้นะ skill ที่สามของ skill V อืมอันนี้ก็แทงลงไปที่พื้นเหมือนกันนะ แต่ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยฮะ สงสัยต้องมีไคจูศัตรูอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะ อันนี้มาแล้ว skill สุดท้ายของ skill V skill ที่สี่ skill V ปื้มอ๋อก็เป็นหนามต้นไม้ขึ้นมานะ ข้างหน้าอย่างเท่ ถือว่าทำมาดีเลยนะ แล้วก็แต่ละ skill นะก็จะปลดล็อกไปทีละ ยี่สิบห้า เวลนะ ตอนแรกถ้าเรากด skill V ใช่ไหมปุ๊บเราก็จะใช้ได้แค่ skill แรกนะ ถ้าเราเวล ยี่สิบห้า เราก็สามารถใช้ skill ที่ สอง ได้นะ แล้วถ้าเราเวล ห้าสิบ เราก็สามารถใช้ skill ที่ สาม ได้นะ หรือถ้ามีเวล เจ็ดสิบห้า เราก็สามารถมี skill ที่ สี่ ได้นะของ skill V นะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค แล้วถ้าเราเลเวลร้อยเราก็จะมี skill P เพิ่มขึ้นมานะ มาเรามาดู skill P กันดีกว่า คืออะไร อ่า ดอกกุหลาบ เราก็จะมี skill effect ดอกกุหลาบหล่นตรงตรงหัวเรานะ แล้วก็ดอกกุหลาบเราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวลองดูอีกที อ่า ดอกกุหลาบเราก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์นะ ไม่รู้ว่าช่วยเพิ่มอะไรหรือเพื่อช่วยความเพิ่มความสวยงาม <laughs> อันนี้ปื้ก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเพิ่มความสวยงามเหมือนเลเวลร้อยของไททานโนซอรัสมั้ง ก็จะประมาณนี้ มา เรามาดูท่าคำรามกันเลยดีกว่า ท่าคำรามที่หนึ่ง อ่า มีคำรามแล้วมีน้ำลายสีเขียวออกมาด้วยนะ ท่าคำรามที่สอง ท่าคำรามที่ อ่า ก็เป็นเหมือนคำรามแบบเจ็บปวดกรีดร้องนะ มีใช้เถาวัลย์ตีพื้นด้วยนะ แล้วก็คำรามมีน้ำลายสีเขียวกระเด็นออกมานะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูท่าแอนิเมชันในการตายของตัวนี้กันดีกว่า มา ท่าแอนิเมชันในการตาย โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่าแอนิเมชันในการตายนะ โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วมั้งสำหรับ Rose Biollante นะ ที่อัปเดตเข้ามานะ ถ้าปื๊ดตกหล่นบกพร่องข้อมูลตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวปื๊ดก็ปักหมุดไว้ให้นะ เพื่อให้ความรู้คนอื่นด้วยนะ <laughs> แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ ให้ช่องเราได้มีอัลกอริทึมให้ขึ้นบนหน้าจอ YouTube คนอื่นด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ช่องของเราก็มีทั้งระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมัครสมาชิกนะ ใครที่อยาก donate หรือเป็นส่วนร่วมกับครอบครัวเราก็สมัครหรือ donate กันเข้ามาได้นะ ทั้ง Super Thanks ทั้งสมัครสมาชิกนะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อเสื้อใน Roblox ก็สามารถไปซื้อเสื้อได้แล้วนะ มีอยู่ในกลุ่ม Catbox ประชาชนนะ มีเสื้อหลายตัวให้ซื้อเลยนะ ราคาย่อมเยา แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปรีวิวอื่นเดี๋ยวเปิ้ลก็ปักไว้บนตัว i ข้างบนนะ เป็น playlist ของ Kaiju Universe โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye